สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมีดแบรนด์ BG KNIVES นะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BG KNIVES นะครับผมวันนี้จะมาเจอกับมีดเล่มไหนไปติดตามชมกันเลยครับก็โอเคนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะมารีวิวมีดเล่มไหนกันแล้วก็เป็นทรงไหนนะครับ ก็วันนี้พระเอกของเราคือ นี่นะครับผม BG KNIVES ทรง Nessmuk นะครับ ทรง Nessmuk นี่คือถ้าใครไม่รู้จักนะครับคือเป็น มีดที่เวลาไปแคมปิ้งนะครับผมเขาจะใช้แบบเหมือนการแล่นะครับเนี่ยนะครับดูมิติการถือมีดนะครับเราจะใช้แล่หรือว่าตัดเฉือนนะครับผมตัดเฉือนเวลา เราต้องการความโค้งความอะไรเงี้ยเวลาเรา สมมติว่าหนังสัตว์อย่างเงี้ยครับเราถือเราเฉือน มันก็ง่ายนะครับผมสำหรับ ทรง Nessmuk นี่ ก็บางคนอาจจะแปลกตานะครับผม แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วก็ นี่นะครับมาดูพร้อมกัน ใบนะครับผมใบจะเป็น N H เก้า ห้า นะครับผมเหมือนเดิม นี่นะครับผมจะปาดคลิปสันด้วยนี่ปาดคมหลอกนะครับไม่มีคมจริงๆคือเวลาเราสับกระดูกอะไรอย่างเงี้ยครับเรากระเทาะตรงนี้ได้เลยกระเทาะกระดูกกระเทาะกระดูกเงี้ยมันก็ง่ายต่อการตัดเฉือนนะครับ ด้ามเป็น วัสดุ จี สิบ นะครับผม จี สิบ สีขาวแล้วก็รอง liner นะครับนี่เห็นไหม แดงๆไอ้สีส้มนะครับรอง liner จี สิบ สีส้มเหมือนกันหนาหนึ่งมิล แล้วก็หมุดเป็นหมุดวัสดุทองแดงนะครับผม นี่วัสดุทองแดง รูปทรงแบบนี้นะครับด้ามรูปทรงแบบนี้คือเปรียบเทียบเสมือน รูปไข่นะครับเหมือนรูปเหมือนเราจับเหมือนเราจับไข่อย่างเงี้ยครับจับทรงไข่อ่ะมันจะจับถนัดมือนะครับมันจะสบายมือเวลาเราตัดเฉือนเวลาเรา ใช้งานเวลาเราแบบ ตัดชิ้นงานอะไรเงี้ยครับมันจะง่ายต่อการตัดเฉือนมากเลยนี่นะครับลองกลิปลองอะไรง่ายนะครับ สกรีน BG KNIVES เหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็รอบนี้นะครับมาจะจะมาเป็นสองสีนะครับลูกค้าสั่ง อีกคนหนึ่งก็คือนี่ เป็นสี เขียวนะครับเป็นสีเขียวเหมือนเขียวหยกนะครับนี่ ก็คือรูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับ จะเป็นสีเขียวหยก สีตัวนี้คือถ้าเราแบบว่าเอาไฟส่องนะครับมันจะโปร่งแสงได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็น วัสดุ จี สิบ สี สีเขียวหยกแล้วก็ ด้ามอ่าหมุดก็คือหมุด ทองแดงเหมือนเดิมครับนี่ แล้วก็มาพร้อมกับซองไข่เด็กเหมือนเดิมนะครับ BG KNIVES คือทุกเล่มนะครับมีจะมีซองไข่เด็กเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับถ้าใครจะสั่งซองหนังเพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยก็ request มาได้นะครับผมจะส่งทำให้ได้นี่ครับเป็นซองหนังไอ้ซองไข่เด็กนะครับ แล้วก็มี คลิปล็อกเหมือนเดิมนะฮะ เวลาใส่เข้าก็ นี่ฮะ แน่นหนานะครับผม ไม่หลุดนะครับเวลาเราพกพาไปไหน นี่นะครับ ทรง Nessmuk ถ้าใครไม่เคยเห็นหรือว่าใครอะไรลอง ลองติดตามชมได้นะครับต่อต่อไปผมจะทำคลิป การรีวิวหรือว่าการใช้งานของมีดแต่ละเล่มแต่ละรุ่นของผมนะครับเดี๋ยวรอให้อะไรมาลงตัวก่อนแล้วก็รอให้ออเดอร์ผมเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วก็ผมจะ ทำมีดออกมาให้ ทุกคนดูว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับผมมีดสลักลักษณะนี้ใช้งานเป็นยังไงลักษณะนี้ใช้งานยังไงนะครับผมนี่ อันนี้ก็คร่าวๆครับเวลาเรากรีด เราหั่นเฉือนเราเถือนะครับ ก็คือง่ายก็คือเป็นมีดแล่นะครับ นี่ดูทรง ทรง Nessmuk นะครับ นี่นะครับจับถือได้ง่าย กริปได้ง่าย มีดทรง Nessmuk นี่คือเน้นการจับถือนะครับผมจับถือให้สะดวกนะครับเวลาเราเฉือนเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายมันจะ smooth นะครับคมมันจะ smooth จะ smooth มากเลย นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ insert รายละเอียดแล้วก็ มิติของมีด ในแต่ละมุมนะครับผมผมจะ insert หลังคลิปให้ดูนะครับแล้วก็ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BG KNIVES ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ